มาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 30 ถึง 37 พระองค์กับพวกสาวกเสด็จออกจากที่นั่นและเดินทางผ่านแคว้นกาลิลี แต่พระองค์ไม่ทรงประสงค์จะให้ใครรู้ เพราะว่าพระองค์ทรงกำลังสอนพวกสาวกของพระองค์ว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของคนทั้งหลาย และพวกเขาจะฆ่าท่าน หลังจากถูกประหารแล้ว3 วันท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ แต่พวกสาวกไม่เข้าใจถ้อยคำนี้และไม่กล้าทูลถามพระองค์ พระองค์จึงเสด็จมายังเมืองคาเปอรนาอูม และเมื่อเข้าไปในบ้านแล้ว พระองค์ตรัสถามพวกสาวกว่าระหว่างทางพวกท่านโต้แย้งกันเรื่องอะไร พวกสาวกก็นิ่งอยู่ เพราะในระหว่างทางพวกเขาเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน เมื่อพระองค์ทรงนั่งลงแล้วทรงเรียกสาวก12คนนั้นมา และตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการจะเป็นคนแรก ก็ให้คนนั้นเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนปรนนิบัติคนทั้งหลาย แล้วพระองค์จึงทรงเอาเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนท่ามกลางพวกสาวก และทรงอุ้มเด็กคนนั้นไว้ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ใครก็ตามที่ยอมรับเด็กเล็กๆเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเรา คนนั้นย่อมรับเรา แต่ใครก็ตามที่ยอมรับเรา คนนั้นก็ไม่เพียงแต่ยอมรับเราเท่านั้น แต่ยอมรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาด้วย นี่เป็นสิ่งที่เมื่อเวลาที่เราเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า ดำเนินชีวิตไม่เพียงแต่ที่เราเป็นลูก แต่ในอาณาจักรของพระเจ้านั้นเราดำเนินชีวิตมีบทบาทหลายอย่าง อย่างเช่นในเราอยู่ในครอบครัวเราก็ยังมีพ่อแม่ลูก และเมื่อครอบครัวใหญ่ขึ้นหรือเวลาผ่านไปมากขึ้น เราก็จะมีทั้งพ่อแม่ มีสามี มีภรรยา มีพ่อ มีแม่ มีเมื่อมีลูกก็จะมีในส่วนของลูกก็ยังต้องมีพี่ มีน้อง มีพี่คนโต คนกลาง คนรอง คนเล็ก ก็แล้วแต่ว่ามีกี่คนนอกจากนั้นเรายังมียุคต่อไปเรายังสามารถมีปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตาทวด และเมื่อเวลาที่เรามีกิจการต่างๆในธุรกิจของครอบครัว ในธุรกิจก็แล้วแต่โครงสร้างอาจจะมีประธานผู้จัดการ ถ้าเรามีครอบครัวใหญ่ขึ้นและทำงานในระบบเหล่านี้ เราก็จะมีความสลับซับซ้อนบทบาทหน้าที่ ซึ่งก็มาจากพื้นฐานของการเป็นครอบครัว ผมยกเรื่องนี้เพื่อจะให้พี่น้องได้รู้ว่าการที่เราอยู่ในโลกนี้ที่เป็นบ้านของพระเจ้า เป็นครอบครัวของพระเจ้า โลกนี้ยังเป็นอาณาจักรของพระเจ้า ยังเป็นทุ่งนาของพระเจ้า ยังเป็นตึกของพระเจ้า เป็นอาณาจักรที่พระองค์ทรงปกครอง เมื่อพระองค์สร้างเราพระองค์เป็นพระบิดาของเรา เมื่อเราทำบาปพระองค์มาไถ่เรา พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อเรารอดแล้วเพื่อเราจะดำเนินชีวิตในฐานะที่เราจะสามารถมีชัยชนะหรือจุดประสงค์ที่จะทำให้ชีวิตของเราอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาอยู่กับเรา เพื่อช่วยเราในการดำเนินชีวิตอยู่ในพระประสงค์และก็ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อเราจะไม่พลาดจากจุดประสงค์อย่างที่ชีวิตเก่าและย้อนกลับไปถึงมนุษย์คู่แรกคืออาดามเอวาได้ล้มลงได้พลาดจากวัตถุประสงค์ของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้ามาอยู่กับเราเพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตตามพระลักษณะตามพระฉายาตามจุดประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าดูแลเราในเรื่องของการเป็นครอบครัวกับมนุษย์ทุกคนเป็นพื้นฐานของชีวิตเราที่มีความสัมพันธ์ต่อพ่อแม่ในครอบครัวฉันใดเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างนั้นแต่เมื่อเวลาที่เราเติบโตขึ้นเรามีความรับผิดชอบต่อการงานต่อบทบาทหน้าที่ของการงานเราจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านั่นคือการที่เราอยู่ในการงานของพระเจ้าอยู่ในการปรนนิบัติทั้งที่มีตำแหน่งและไม่มีตำแหน่งที่มีโครงสร้างและไม่มีโครงสร้างที่เราเขียนขึ้นมาหรือว่าเราสามารถที่จะจัดโครงสร้างในระบบงานแต่ในความเป็นจริงเรามีบทบาทหน้าที่เรามีของประทานฝ่ายวิญญาณของประทานของพระวิญญาณของประทานของที่พระเยซูประทานให้เพื่อสำหรับการดูแลคริสตจักรแต่ทั้งหมดไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ในบทบาทตำแหน่งใด เรากลับมาที่พื้นฐานว่า เราทั้งหลายยังคงไว้ซึ่งการที่เราเป็นพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราเป็นพระเจ้าของเราเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นพี่น้องกันมันเป็นสิ่งที่เหมือนร่างกายของเราใกล้เข้ามาในภาพที่แคบเข้ามาร่างกายเราจะแยกส่วนอะไรก็แล้วแต่เราจะเป็นศีรษะหูตาปากจมูกแขนซ้ายแขนขวาเท้าซ้ายเท้าขวาตับไตไส้พุงเรามีอวัยวะเยอะแยะมากมาย แต่ทั้งหมดอยู่ในความเข้าใจที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก็คือร่างกายเดียวกันและแต่ละอวัยวะก็ทำหน้าที่คนละอย่างมือซ้ายมือขวาถนัดซ้ายถนัดขวาระบบร่างกายทำหน้าที่ของตนเองตาไว้มองหูไว้ฟังปากไว้พูดจมูกไว้หายใจระบบทุกอย่างร่างกายเกี่ยวข้องกันหมดเท้าเจ็บเท้าแพลงต่างๆเพราะฉะนั้นพระเจ้ากำลังให้เราที่จะมีบทบาทหลายบทบาทในความเข้าใจที่ถ้าเราเข้าใจทั้งหมดคำว่าเข้าใจทั้งหมดคือโครงร่างภาพรวมจุดประสงค์เป้าหมายไม่ได้หมายถึงที่เราจะต้องรู้ทุกสิ่งซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจบริบทวัตถุประสงค์มันจะทำให้การดำเนินชีวิตของเราไม่ตกบ่วงของมารไม่ติดกับของการโกหกหลอกลวงของมารซาตานของความบาปหรือความเข้าใจผิดนี่คือสิ่งที่พระเยซูปรารถนาที่จะให้เราเรียนรู้จุดประสงค์ทั้งหมดของพระเจ้าคือเนื่องจากมนุษย์ผิดจุดประสงค์หลงทางหลงหายรวมทั้งถูกมารร้ายควบคุมครอบครองเมื่อพระเยซูเสด็จมาทำพระราชกิจของพระองค์คือการนำทุกคนกลับมาสู่จุดประสงค์ความเข้าใจมุมมองวุฒิภาวะต่างๆให้เราเติบโตขึ้นในความเข้าใจนั้นเมื่อร่างกายทำงานตามความเหมาะสมพระทูตเปาโลได้ยกตัวอย่างเรื่องนี้ ก็จะทำให้ร่างกายเข้มแข็งเติบโตมีประสิทธิภาพมีศักยภาพอย่างที่ภาษาทั่วไปที่เขาพูดถึงร่างกายเราว่ามนุษย์มีความอัจฉริยะเลิศประเสริฐกว่าทุกสรรพสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติแต่ในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงสร้างเราด้วยจุดประสงค์ที่พิเศษและแตกต่างเราเป็นลูกของพระเจ้าเพื่อปกครองทั้งโลกทั้งสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทุกอย่างอยู่ภายใต้การปกครองของมนุษย์พระเจ้าจึงให้เราที่จะหันกลับมาสู่จุดประสงค์ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องของโบราณแต่มันเป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของการเข้าใจเป็นเรื่องของการอยู่ในจุดประสงค์ที่ถูกต้องถ้าเราเข้าใจในจุดประสงค์ที่ถูกต้องมันจะทำให้เกิดความถูกต้องความเข้มแข็งผลที่ดีตามมาอย่างแน่นอนไม่ได้เป็นเรื่องความสับสนมึนงงหรือถูกปล้นลักฆ่าทำลายและไม่ตกบ่วงของอนิจจังแต่เราจะสามารถดำเนินไปสู่ชีวิตที่เป็นวัตถุประสงค์ที่เป็นนิรันดร์กาลและเป็นพระพรเป็นประโยชน์ที่พระเจ้าให้กับเราเวลาที่พระองค์ทำพระราชกิจของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่วางแบบอย่างให้กับเราเพื่อเราจะเข้าใจความรับผิดชอบความสัมพันธ์วุฒิภาวะที่เรามีทั้งส่วนตัวทั้งในครอบครัวทั้งในสังคมทั้งต่อพระเจ้าทั้งต่อสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ทั้งในด้านกายภาพและฝ่ายวิญญาณเพราะที่ผ่านมาทั้งหมดมนุษย์ทำสิ่งเหล่านี้โดยพื้นฐานแต่มีความเข้าใจผิดมีกับดักมีการตกเป็นทาสของการโกหกหลอกลวงของมารร้ายวิญญาณชั่วเมื่อเราเข้าใจผิดมันก็เลยผิดไปหมดในเวลาที่ผู้คนทำผิดกฎหมายเมื่อเขารู้ว่าเขาทำผิดกฎหมายและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสมมติว่าคนค้ายาบ้าและได้เงินมามากมายค้ายาเสพติดทำผิดกฎหมายได้ทรัพย์สมบัติมากมายเมื่อคดีตัดสินออกมาว่าคุณเป็นคนผิด ทุกสิ่งที่เรามีถูกยึดทั้งหมดทุกสิ่งที่มีกลายเป็นสิ่งที่ผิดทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เราดำเนินชีวิตทำไมเราใส่ใจต่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเพราะว่าโลกและสรรพสิ่งในโลกผิดทั้งหมดเพราะเนื่องจากผู้ครอบครองเป็นผู้ที่นำทุกสิ่งเข้าไปสู่สิ่งที่ผิดนั่นก็คืออาดามและเอวาหรือมนุษย์เราที่เป็นมนุษย์อาดามที่เป็นมนุษย์ครอบครองเป็นผู้ครอบครองสรรพสิ่งทั้งหมดในโลกนี้เมื่อมนุษย์ผิดต่อพระเจ้าและไปอยู่ใต้อานุภาพของมารร้ายทุกอย่างที่มนุษย์ทำจึงเกี่ยวข้องกับความผิดทั้งหมดเพราะเหตุมนุษย์ทำผิดเมื่อพระเยซูเสด็จมาพระองค์ต้องการนำให้เรากลับมาสู่ความถูกต้องเพื่อทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้ที่เรามีทั้งหมดจะถูกต้องและความสูงส่งที่พระเจ้าให้กับมนุษย์นั่นคือความชอบธรรมเพราะมนุษย์ไม่สามารถเป็นผู้บริสุทธิ์ได้อีกต่อไปเพราะว่ามนุษย์เคยทำผิดมาแล้วเมื่อสิ่งที่เราทำได้คือความชอบธรรมสิ่งที่เราจะได้รับสูงสุดคือความชอบธรรมความหมายคำว่าชอบธรรมคือผู้ที่พระเจ้านิรโทษให้หรืออภัยให้ไม่เอาผิดนี่คือความชอบธรรม ความชอบธรรมไม่ใช่เกิดจากการทำดีสิ่งที่เราดีบริสุทธิ์ทุกอย่างแต่หมายถึงพระเจ้าผู้ไม่เอาผิดได้มอบการอภัยให้กับเราเวลาที่เราทำพระราชกิจของพระเจ้าเราจึงต้องมีทั้งวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิเรามีทั้งการดำเนินชีวิตกิจวัตรประจำวันรวมทั้งมีวิถีชีวิตเรามีทั้งสิ่งที่เรารับผิดชอบส่วนตัวและรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีสิ่งที่เราได้รับส่วนตัวและมีผลกระทบต่อส่วนรวมแม้เราเห็นการตัดสินใจของผู้นำในยูเครนในรัสเซียผู้นำตัดสินใจไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะผู้นำแต่มันเกิดขึ้นจากทั้งประเทศประเทศเล็กแค่ไหนก็มีผลทั้งประเทศประเทศใหญ่แค่ไหนก็มีผลทั้งประเทศไม่เพียงแต่มีผลต่อประเทศเหล่านั้นที่เป็นคู่กรณีแต่มันมีผลทั้งโลกอย่างที่เราเผชิญอยู่ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ก็คือโควิด -19 หรือโควิด -19 เกิดขึ้นจากจุดหนึ่งที่อู่ฮั่นเป็นจุดเล็กๆแต่มันลามไปทั่วโลกและยังลามอย่างต่อเนื่องเป็นระลอกระลอกแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่เป็นผลกระทบที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องของเราเป็นสิทธิส่วนบุคคลและความบาปที่มนุษย์ทำต่อพระเจ้านั้นกำลังรับผลกำลังเก็บเกี่ยวผลทั้งหมดมลพิษทั้งฝ่ายกายภาพในโลกนี้สิ่งที่เราเผชิญกับกายภาพที่มีผลกระทบมากมายและขณะเดียวกันมันมาจากรากฐานที่เป็นผลกระทบมาจากความผิดของเราต่อพระเจ้าตั้งแต่โลกฝ่ายวิญญาณและเมื่ออยู่ใต้อานุภาพของมารก็กลายเป็นสิ่งที่มารซาตานละเลงสร้างผลกระทบมากมายที่พระเยซูสรุปสั้นๆแต่มีความหมายมากก็คือลักฆ่าและทำลายเมื่อวานเห็นผู้เผยแชร์เรื่องของคลิปคำพยานของคนที่เคยเป็นผู้รับใช้ของซาตานแต่ได้กลับใจมาเป็นลูกของพระเจ้าถูกมอบให้กับลัทธิของซาตานตั้งแต่รุ่นพ่อตั้งแต่ตัวเขาและรับใช้เป็นผู้รับใช้ของซาตานเมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าเขาได้เล่าคำพยานเหล่านี้ว่าหน้าที่ของเขาคือทำงานโดยการสาปแช่งคริสเตียนสาปแช่งมนุษย์ที่กลับมาหาพระเจ้าเพราะมันก็ทำตั้งแต่สวนเอเดนแล้วดังนั้นสิ่งที่เป็นผลกระทบในโลกฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มีผลอย่างแน่นอนโลกกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นความผิดและโลกที่กลับมาหาพระเจ้ากำลังเก็บเกี่ยวผลแห่งพระพรด้วยดังนั้นเวลาที่พระเยซูดำเนินพระราชกิจในตอนนี้พระองค์บอกว่าพระองค์เสด็จออกไปและเดินทางผ่านแคว้นกาลิลีแต่ไม่ทรงประสงค์ให้จะให้ใครรู้ในเวลาของพระองค์ที่ทำพระราชกิจเพื่อจะไปถึงการไถ่ที่กางเขนเพื่อจะนำให้ทุกสิ่งกลับสู่สภาพดีมนุษย์คืนดีกับพระเจ้าผ่านทางพระราชกิจที่พระองค์ดำเนินอยู่ในร่างกายในเวลานั้น ซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันนี้เพราะว่าพระองค์ทำเวลานั้นเพื่อจะไปถึงจุดประสงค์ที่จะทำให้สำเร็จคือการไถ่ของมนุษย์ให้รอดและการไถ่ของพระองค์จะเป็นสิ่งที่คงอยู่เป็นสถานทูตของพระเจ้าที่จะต้องอยู่ในโลกนี้ที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดให้กลับมาหาพระเจ้าจากคนที่หลงผิดจากการคนที่เป็นคนต่างแดนต่างด้าวต่อพระเจ้าเพื่อเราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ถูกต้อง พระองค์ให้การไถ่ของพระองค์คงอยู่ในโลกนี้จนกว่าจะถึงเวลาสุดท้ายดังนั้นเวลาของพระองค์จึงไม่ต้องการให้แผนการลับของพระองค์ถูกขัดขวางด้วยจุดประสงค์ต่างๆของมารที่คอยขัดขวางพระองค์จึงมียุทธวิธียุทธศาสตร์พระองค์จึงมีหลักการการดำเนินชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องเรียนรู้ในการที่จะมีทั้งสิ่งที่เป็นเรื่องภายในเรากับพระเจ้าซึ่งสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นเป็นหลักฐานเป็นความมั่นคงเป็นความปลอดภัย นั่นคือความสัมพันธ์ที่เราต้องมีกับพระเจ้าการอธิษฐานการนมัสการการอ่านพระคัมภีร์จึงไม่ใช่เรื่องของศาสนาคริสต์ไม่ใช่กิจวัตรหรือว่าเป็นกฎของศาสนาคริสต์ผมไม่เชื่อว่าพี่น้องจะเรียกกินอาหารเช้าเที่ยงบ่ายมันคือกฎแต่มันคือชีวิตต่างหากการที่เราตื่นเรานอนและตื่นขึ้นการทำงานการพักผ่อนมันไม่ใช่เรื่องของกฎของศาสนาแต่มันคือชีวิต การดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้าคือชีวิตไม่เกี่ยวกับศาสนาศาสนาคือการหลงหายและพยายามที่จะหาทางแก้ไขกลายเป็นอะไรเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปอยากจะกลับมาหาพระเจ้าจึงสร้างศาสนา แต่พระเยซูเป็นพระเจ้าที่มานำเรากลับมาหาพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์แสวงหาดังนั้นเราจึงต้องแยกให้แตกต่างชัดเจนทุกคนเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวครอบครัวพงพันธุ์ลูกหลานในบทบาทของครอบครัวเรากำลังมีความรับผิดชอบ กับพระเจ้าแบบนั้นด้วยเหตุนี้ทำไมเราจึงหนุนใจพี่น้องฝึกฝนเพราะเนื่องจากเราหลงหายปู่ย่าตาทวดเราไม่เคยสอนเราในทางของพระเจ้าเพราะเราหลงหาย บรรพบุรุษเราก็หลงหายบรรพบุรุษเชื้อชาติไทยชนชาติไทยสัญชาติไทยและทุกชาติทั่วโลกหลงหายตั้งแต่อาดัมเลยแต่เมื่อพระองค์ให้เวลาที่เราได้กลับมาหาพระเจ้าเราจึงต้องถูกฝึกถูกสอนถูกสร้างฝึกให้เราที่จะอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์สามัคคีธรรมสนทนาสื่อสารกับพระเจ้าให้ถูกวิธีนมัสการพระเจ้าให้ถูกต้องไม่ไปนมัสการสิ่งที่ผิดรับใช้ให้ถูกต้องเป็นการรับใช้ที่เรารับใช้ในครอบครัวในอาณาจักรไม่ได้ไปรับใช้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเรากำลังหาประโยชน์ให้กับตัวเราเองและหาประโยชน์ให้กับครอบครัวของเราในการรับใช้ไม่ใช่ไปยุ่งกับธุระหรือว่าเรื่องต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเราจึงต้องต่อสู้กับมารเพราะมันเป็นผู้ที่มาลักฆ่าทำลายการลักคือทำให้เราสูญเสียบางทีมันลักขโมยสุขภาพลักขโมยความสัมพันธ์ความสุขในส่วนตัวในครอบครัวในสังคมในท่ามกลางญาติพี่น้องและไม่เพียงแต่ลักเท่านั้นแต่มันฆ่ามันทำให้สันติสุขที่แท้จริงตายไปจากชีวิตของเราสิทธิของเราในพระเจ้ามันเหมือนกับหมดอายุเหมือนกับไม่มีสิทธิ์เหมือนกับเป็นคนอื่นเป็นคนต่างด้าวเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์มันทำลายหลายคนตายไปในชีวิตที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าแม้ยังมีชีวิตในร่างกายทำลายที่ไม่มีใครสามารถกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้เลยและไม่เพียงเท่านั้นชีวิตหลังความตายยังเข้าสู่การถูกพิพากษาในนรกนิรันดร์อีก เพราะเราไม่ได้รู้จักและไม่ได้คืนดีกับพระเจ้าแต่พระเยซูตรัสว่าพระองค์มาเพื่อให้เราทั้งหลายได้ชีวิตและจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์จึงต้องดำเนินชีวิตในสิ่งที่มีเรื่องส่วนตัวของเรากับพระเจ้าและแสดงออกถึงสิ่งที่เป็นวุฒิภาวะและการดำเนินชีวิตที่มีผลกระทบต่อผู้อื่นในการแสดงตัวร่วมกับครอบครัวกับสังคมแต่ต้องมาจากพื้นฐานของความสัมพันธ์ความลับที่เป็นอัตลักษณ์ตัวตนของเราในการที่เราเป็นลูกพระเจ้าถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะแยกได้ว่าอะไรคือโจรอะไรคือผู้ร้ายอะไรคือมารร้ายอะไรคือวิญญาณชั่ว พระเจ้าต้องการให้เราที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องพระเยซูจึงมียุทธวิธียุทธศาสตร์ของพระองค์ในการที่จะไปถึงจุดประสงค์ของพระเจ้าคือการนำคนกลับมาหาพระเจ้าและพระองค์ได้เป็นทางเดียวทางรอดที่จะให้มนุษย์คืนดีกับพระองค์พระองค์จึงมีบางสิ่งที่พระองค์ต้องบอกว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ใครรู้เพราะบุตรมนุษย์นั้นจะต้องถูกมอบไว้ในมือของคนทั้งหลายและพวกเขาจะฆ่าท่านหลังจากถูกประหารแล้ว3วันท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่การที่เราจะรับพระพรของพระเจ้าเราต้องมีความลับกับพระองค์ด้วยทำไมเราจึงมานมัสการพระเจ้ามีการนมัสการส่วนตัวมีนมัสการในวันอาทิตย์ร่วมกันมันเกี่ยวข้องกับผลที่จะตามมาเพื่อเราทั้งหลายจะไม่ถูกมารซาตานลักฆ่าและทำลายไม่เข้าทางของมารไม่ถูกมารกินแรงปล้นและทำลายเราจึงต้องมีความลับของเรากับพระเจ้าซึ่งเป็นจุดยืนซึ่งเป็นอัตลักษณ์ซึ่งเป็นตัวตนเป็นความรับผิดชอบของเราเมื่อพระองค์ดำเนินไปนั้นพระองค์ก็ได้ยินสาวกพูดคุยกันแต่พระองค์ก็ไม่ได้พูดเวลานั้นแต่เมื่อเวลาถึงเวลาที่เหมาะเมื่อเข้ามาที่พักในบ้านพระองค์ก็เรียกสาวกมาว่าระหว่างทางพวกท่านคุยกันเรื่องอะไรการที่พระองค์ถามว่าพวกท่านคุยกันเรื่องอะไรไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าทำไมไม่รู้ทุกเรื่องมันคนละประเด็นพระองค์ทรงทราบแล้วแต่มันเกี่ยวข้องกับพระองค์ต้องการให้เรามีจิตสำนึกหรือว่ามีความเข้าใจมีมุมมองมีความรับผิดชอบมีการแยกแยะมีการที่จะมีวุฒิภาวะพระองค์จึงถามขึ้นมาเพื่อที่จะรื้อฟื้นให้เขามีความเข้าใจเพราะเขาถามกันว่าตกลงใครจะเป็นใหญ่ใกล้ที่จะเลือกตั้งมีการตั้งพรรคการเมืองมีหัวหน้าพรรคมีผู้ที่อยู่ภายใต้ลำดับลงมาผู้คนก็อ่านเกมแล้วว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลถ้าชนะการเลือกตั้งได้เสียงส่วนใหญ่ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นมือซ้ายมือขวาเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์คิดกันแต่ว่าในอาณาจักรของพระเจ้านั้นมีความแตกต่าง เนื่องจากต้องย้อนกลับไปว่าเกี่ยวข้องกับครอบครัวผมเชื่อว่าผู้ปกครองผู้ครอบครองในแต่ละประเทศโดยเฉพาะในระบบประเทศที่เป็นปกครองด้วยที่มีพระมหากษัตริย์จะมีการเข้าใจโดยปริยายหรืออัตโนมัติว่าใครอยู่ในบทบาทใดในครอบครัวเรามีบทบาทที่ไม่ต้องมีใครที่มาแย่งกันว่าใครจะเป็นพ่อใครจะเป็นแม่ใครจะเป็นพี่คนโตใครจะเป็นพี่คนรองใครจะเป็นน้องคนเล็กใครจะทำหน้าที่บทบาทใดๆใครจะได้มรดกที่ดินตรงไหนตึกรามบ้านช่องตรงไหนทรัพย์สมบัติอะไรบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้ได้ถูกกำหนดระยะของการได้ส่วนเหล่านี้ก็คือพ่อแม่เป็นคนที่วางระบบเหล่านี้อยู่แล้วและมีความสัมพันธ์ที่รู้กันในครอบครัวหรือไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาคิดตลอดเวลาว่าเราจะได้อะไรถ้าเราคิดแบบนั้นเรากำลังเข้าสู่วงจรของการคิดแบบคนข้างนอกแต่ไม่ได้คิดแบบคนในครอบครัวนี่คือการปกครองที่เป็นอาณาจักรครอบครัวใหญ่ทั่วโลก แต่เมื่อมนุษย์ตกในความบาปและมีความคิดแบบนี้ถ้าคิดไม่ถูกก็ถูกมารเล่นงานถูกมือที่3เข้ามาแทรกแซงจึงทำให้หลายครอบครัวแตกแยกจึงทำให้ประเทศหลายประเทศแตกแยกเพราะการคิดของอีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็นศัตรูต่อกันและกันของอีกฝ่าย ดังนั้นขอพระเจ้าให้เราฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้ากลับมาคืนดีกับพระองค์ให้เรามีมุมมองต่ออาณาจักรของพระเจ้าให้ถูกต้องและคริสตจักรจะมั่นคงชีวิตของทุกคนจะได้รับประโยชน์และมันจะทำให้ส่วนตัวเราเจริญได้รับพระพรครอบครัวเราเจริญได้รับพระพรประเทศชาติบ้านเมืองและโลกทั้งโลกได้เจริญและรับพระพรจะไม่ถูกลักฆ่าทำลายจากมือที่3และมารร้ายที่คอยทำลายมนุษย์ดังนั้นพระองค์จึงเตือนเราว่าเราต้องแยกแยะของระบบผู้ที่มีวุฒิภาวะของการเป็นครอบครัวเป็นอาณาจักร ที่แตกต่างไปจากการเป็นศัตรูหรือการแข่งแย่งชิงดีหรือเอาสิ่งที่เป็นระบบของงานมาทำลายความเป็นครอบครัวแต่ความเป็นครอบครัวความสัมพันธ์ผูกพันเป็นความรักเป็นความคิดดีต่อกันทำดีต่อกันเป็นสิ่งที่เป็นฐานของการดำเนินชีวิตที่สะท้อนออกมาสู่การบริหารในระบบต่างๆของโลกนี้ ตั้งแต่เล็กสุดไปจนถึงใหญ่สุดถ้าเราเข้าใจในจุดประสงค์ของพระเจ้าเราจะไม่ตกบ่วงของมารแต่เราจะอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้าและเราทั้งหลายจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ครอบครองด้วยกันกับพระองค์พระองค์จึงเตือนว่าพวกคุณถามว่าการใครเป็นใหญ่กว่ากันพระองค์ก็เลยบอกว่าข้อ35บอกว่าเมื่อพระองค์ทรงนั่งลงแล้วทรงเรียกสาวก12คนนั้นมาตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครต้องการจะเป็นคนแรกก็ให้คนนั้นเป็นคนสุดท้ายและเป็นคนปรนนิบัติคนทั้งหลายเราจะต้องเป็นคนที่มีแนวความคิดที่สะท้อนมาจากความเป็นครอบครัวออกมาสู่การดูแลทุกสิ่งที่เป็นของครอบครัว พระเจ้าทรงเป็นหัวหน้าครอบครัวและโลกนี้เป็นครอบครัวของพระเจ้าและการบริหารต่างๆถ้าเรามีท่าทีเรียนรู้ทัศนะทั้งข้างในข้างนอกจุดเริ่มต้นและจุดประสงค์เป้าหมายตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางต้นน้ำถึงปลายน้ำเราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยจุดประสงค์ที่ถูกต้องที่เป็นความลับข้างในของเรามารร้ายมือที่3จะไม่สามารถฉกฉวยและทำให้เกิดการลักฆ่าทำลายพระองค์จึงเอาเด็กเล็กๆมาอยู่ท่ามกลางเขาใครก็แล้วแต่ที่ยอมรับเด็กคนนี้เช่นนี้คนหนึ่งในนามของเราคนนั้นยอมรับเราและใครที่ก็ตามที่ยอมรับเราคนนั้นก็ไม่เพียงแต่ยอมรับเราแต่ยอมรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาด้วยฮาเลลูยาถ้าเรานับถือพ่อแม่เราทั้งหลายก็จะดำเนินชีวิตในการเป็นลูกไม่ว่าจะต่อน้องต่อลูกหลานเหลนหล่อนพงพันธุ์เชื้อสายต่ออนาคตที่ยาวไกลข้างหน้ามันจะไม่ทำให้เรามีช่องว่างช่องโหว่ในการที่จะถูกมือที่3เข้ามาเล่นงานหรือการเป็นศัตรูต่อกันในครอบครัวในคริสตจักรถูกเรียกย้อนกลับมาสู่การเป็นครอบครัวเริ่มต้นที่เราจะต้องมีความเข้าใจแนวความคิดมโนธรรมจิตสำนึกให้ถูกต้องให้เราตอบสนองต่อระบบโครงสร้างของพระเจ้าตั้งแต่การเป็นลูกพระองค์เป็นพระเจ้าเราเป็นมนุษย์พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระบิดาเราเป็นลูกพระองค์เป็นผู้ปกครองเจ้าของเราทั้งหลายเป็นคนร่วมงานกับพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตอย่างจุดประสงค์ของครอบครัวที่พระเจ้าล้วนแต่รักทุกคนและเราทุกคนได้รับประโยชน์ร่วมกันขอพระเจ้าให้เรามีสติปัญญาในเรื่องนี้และมีความเข้าใจ เราจะมั่นคงเราจะเติบโตเราจะครอบครองด้วยกันกับพระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ขอทรงเมตตาต่อข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตในจุดประสงค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องเพื่อเราทั้งหลายจะรับปัญญารับความเข้าใจพร้อมกับตาใจที่สว่างขึ้น เพื่อเราทั้งหลายจะรู้จักกับพระเจ้า และเมื่อเรารู้จักกับพระองค์เราก็จะมีสติปัญญาที่จะรู้จักว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรบริหารอย่างไรมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอย่างไรเพราะทุกอย่างเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเจิมเราใช้เราอย่าให้จิตวิญญาณของเราหลับไหลข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายตื่นขึ้นมาดำเนินชีวิตกับพระองค์อย่าให้เราพระองค์เจ้าข้าหลงไปตามทางที่ผิดแต่เมื่อเราทั้งหลายมีโอกาสให้เรากลับใจเสมอในวันนี้นี่คือเวลาของเราที่จะกลับใจนี่เวลาที่เราจะกลับมาสิ่งที่ถูกต้องเจิมเราใช้เราให้สติปัญญาให้วุฒิภาวะให้คริสเตียนทุกคนเติบโตไปในบทบาทของเราเมื่อเราเป็นเด็กเราจะเติบโตสู่การเป็นผู้ใหญ่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เราจะดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นผู้ใหญ่ขอพระเจ้าเจิมเราในวุฒิภาวะเหล่านี้ในศักดิ์ศรีทั่วบ้านทั่วเมืองไทยประเทศไทยและทั่วโลกขอปกคลุมอยู่ในชีวิตของเราในแต่ละคริสตจักรในแต่ละพี่น้องแต่ละคนในบทบาทที่เรามีในสังคมในครอบครัวของเราขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีวุฒิภาวะที่ถูกต้องทำลายการเป็นเด็กออกไปเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็เลิกอาการอย่างเด็กเสียที่เราทั้งหลายจะไม่ดำเนินชีวิตตามการงานเนื้อหนังอารมณ์ความคิดเราจะมีความคิดสร้างสรรค์เราจะมีความคิดที่มาจากพระเจ้าเราจะมีวุฒิภาวะที่เราทั้งหลายเลียนแบบพระองค์และดำเนินชีวิตกับพระองค์ทุกวันเวลาสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอถวายเกียรติแด่พระองค์และมอบชีวิตของข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์ครอบครัวของข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์และทุกคนในครอบครัวพี่น้องของข้าพระองค์ให้เราทั้งหลายอยู่ในพระองค์ดำเนินชีวิตกับพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอถวายพระเกียรติพระสิริแด่พระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาและเจิมเรานำเราอวยพรเราในการดำเนินชีวิตต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทุกวันเวลาสรรเสริญพระเจ้าเรารักพระองค์เรามอบชีวิตให้กับพระองค์ข้าพระองค์เชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็รักพระองค์และมอบชีวิตให้กับพระองค์ให้เราได้ดีด้วยกันให้เราเจริญขึ้นด้วยกันให้เราถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยกันให้มารซาตานต้องอยู่ในบึงไฟนรกตลอดไปฉีกหน้ากากเปิดโปงประจานมาในทุกระบบเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์